คนมาแล้วต้องสัก สุดท้ายก็หาการเด้นไม่เจอ
ไม่ต้องหา golden ไม่ต้องหา
การเด้น
garden แล้ว ไป gate แล้วตอนนี้
ใช่ การเด้นมาแล้ว การเด้นสวยของกาตาหาไม่เจอ
เห็นนะเวลา3 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะ มันน้อยนิดเองนะ
ไม่น่าเชื่อเนอะว่ามัน
เนี่ยเวลาเราถ่ายรูปแล้วเราจะกลับกล้องมาหาเราเนี่ย เราทำไม่เป็น เราวิดีโอเนี่ย แล้วเราทำไม่เป็นเวลาวิดีโอกลับ
ลองจิ้มที่หน้าจอทีนี้
มันไม่มีกลับของเรา เราก็งง เนี่ยเห็นไหมมันไม่กลับเออ
เออเราก็ไม่ได้แต่ทำไมคนอื่นเขาทำกันได้อ่ะ
เออเขากลับไปกลับมา
เออทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือน
ทำไม ล่ะ
ฉันก็บอกคือกัน
ไม่ได้ศึกษาเครื่องเลย
ไม่ศึกษาแล้ว คือทำไม่ได้
เหรอ
แต่ถ้าใน Facebook อะทำได้
ถาม YouTube อ่ะ อืม ถ้ากล้องในเฟซทำได้
ตอนนี้เรากำลังจะไป C14 เพื่อที่จะต่อเครื่องไปมิลานนะคะ ประเทศอิตาลี บินอีก 7 ชั่วโมง
เบาๆ
เบาๆ นั่งให้มันไส้แข็งไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เธอจะขึ้นอันนี้เลื่อนไป C14 มันจะอยู่ระหว่างนั้นแล้วก็เดินย้อนกลับมา C14 ตรงนั้น
الرجاء الانتباه، لأسباب أمنية
มันต้องเดินย้อน
يرجى عدم ترك الحقائب في أرض
สายพานมันยาวไง สายพานมันเลย
ทำไมไม่เดินไปแค่นี้
المطار دون مراقبة، حيث سيتم إزالتها والتحفظ عليها
C14 มันก็ไม่ไกลนะเธอ
ก็ ใช่ไง
من قبل الجهات الأمنية، وذلك حفظا للأمن والسلامة.
อ๋อ
Attention please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.
ฉันขี้เกียจ
เสื้อคนนี้สวยอ่ะ
แต่ที่ เขามีลายอะนะ แบบ
มันไม่ดำอย่างเดียวไง
มันมีโทนสีเลย
ใช่ แต่ถ้าถามว่าเขาหน้าตาดีไหม
มีไล่โทนสี
เขาหน้าตาดีนะ
อืม
เขาจะเข้มๆเนาะ
เออ แต่เขาแบบ
นี่ไง
ออกแทนนิดๆออกสีแทนนิดๆอืม
นี่ทีมคุณยายทีมคุณยายก็มานั่งรอละ
แต่ก็เยอะอยู่นะ แต่น่าจะ ไม่ถึง3 3 3มั้ง
ถ้าเด็กๆอ่ะ 33
น่าจะ20 ก็ล้ำหมดเลยอะถึงไหม
ถ้าเด็กๆอ่ะ33
ก็นับหมดทุกคนอะถึงเหรอ
ถึง
แต่เราก็ว่ามันเยอะอยู่เวลามารวมกลุ่ม
เด็กมันเยอะอยู่นะ
อืม
เด็กสองเด็กแม่ลูกนั่นก็เป็นสองแล้วซึ่งแบบมองเห็นเป็นเหมือนตัวคนเดียวอะเนาะ
อืม
เพราะว่าลูกก็ยังเล็กเล็กขนาดนั้นมันน่าจะครึ่งราคานะว่า
เธอ เวลานั่งไม่ได้นั่งซ้อนตักนะเว้ย
ก็มันความสูงไม่ถึงไง
ใช่ไหมล่ะ
ความสูงไม่ถึงอ่ะเออเครื่องบินก็ต่ำเออราคาเครื่องบินก็ถูกอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ
อืมเครื่องบินอาจจะทั้งราคาใช่ไหม แต่จะว่าไปถ้าพูดถึงจริงๆอ่ะ มันก็เปลืองพื้นที่เป็นหนึ่งพื้นที่เลยนะถ้าพูดถึงตามหลักอะนะ ถ้าพูดถึงอ่ะมันไม่ได้มาลดค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินนี่นะ ถ้ามองอ่ะ
ไปนั่งตรงนี้เรา40
14
44
นู่น เออนั่นห้องน้ำใช่ไหม ใช่ไหมวะฉันมองถูกใช่ไหม
No
อืม อืมใช่ใช่
ก็เป็นห้องละหมาด ผู้หญิง
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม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 เข้าใจเข้าใจแล้ว
เธอจะไปละหมาดเหรอ อยากไปก็ไป นี่ห้องน้ำ
ฉันต้องละหมาดด้วยนะ
นี่ห้องน้ำ
เออเออบอกฉันต้องละหมาดด้วยนะ เออนี่มาใกล้หน่อย